ออสติน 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 ฮัลโหล ออสตินฟังนะ ออสตินฟัง ได้ยินไหม ฟัง ฟังก่อน แม่จะถ่ายรูป ยิ้มก่อน ยิ้มเป็นไหม ยิ้มหน่อย ให้ความร่วมมือหน่อยสิ คุณออสตินคะ คุณออสติน ได้กินไหมเนาะขนมวันเนี้ย จะได้กินไหมขนม ไม่ให้กิน ถ้าไม่ให้ความร่วมมือก็ไม่ให้กิน จะกินไหม จะกินไหมคะ กินไหมขนมอะ ฮะ ออสติน <laughs> เข้าใจไหม บอกเนี่ยเข้าใจไหม พูดเป็นไหม พูดเป็นไหมคะ พูดเป็นไหม ยิ้มก่อน อ่ะยิ้มก่อนแล้วยิ้มให้ดูก่อน ยิ้มเป็นไหม ทำไมหน้าบึ้งจังเลยอ่ะ ออสติน ออสติน หึทำไมหน้าบึ้งจังลูก หึ เอาไหม เอาหนมไหม จะเอาไหมหนม หึ จะเอาไหมหนม มองนี่เข้าใจไหม เข้าใจภาษาไทยไหมคะ คุณออสตินเข้าใจภาษาไทยไหมคะ เข้าใจไหม ออสติน ฮัลโหล ออสติน ออสติน แฮ มองกล้องสิลูก มองกล้อง มองกล้องสิคะ มองกล้องแม่ นี่แม่กล้องแม่ ออสตินมองกล้องแม่ลูก นี่แม่ นี่แม่มองเห็นไหม มองแม่แม่ มอง มองหน้าแม่นี่แม่ลูก เห็นบ่เนี่ย ฮะ โอ้ยทำไมพูดยากจังเลยอ่ะ เข้าใจภาษาไทยไหมเนี่ย คุณออสติน คุณคุณจะให้พูดภาษาอะไรอ่ะ หึ เข้าใจไหมบอกเนี่ย เข้าเข้าใจไหมคะ คุณออสตินเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม ฮะ นี่ข้างบน ทางนี้ โอ้ยหนอ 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 มองหน้าอีก ไม่เข้าใจใช่ไหม มองหน้านี่คือเข้าใจไหม ออสติน เข้าใจไหมคะ <laughs> จะมาขวัญค่อยค่อยยังไงเนี่ย มาขวัญหน้าค่อยได้จังไดเนี่ย ไม่เอา ไม่อุ้ม นิสัยไม่ดี ไม่น่ารักเลย ไม่อุ้มแล้ว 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 อยากให้อุ้มไหม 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 ออสติน อยากให้อุ้มไหม ตอบก่อน ตอบ จะตอบไม่ตอบ ตอบไหม อยากให้อุ้มไหม พยักหน้าก็ได้ ยก ยกมือ ยกมือก็ได้อะยกมือ <laughs> ยกมือ <laughs> ออสติน เฮ้ย ทางนี้ โอ๊ยไม่พูดแล้ว ไม่รู้เรื่องเลย